สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับแพทนะครับ กับช่อง POPofPatriot ครับผม IVE ก็ได้ปล่อยอีกหนึ่ง Title Track ออกมาแล้วนะฮะ ถึงจะมาช้าแต่ว่าก็มานะจ๊ะ Title Track ที่ 3 ของ Comeback ครั้งนี้นะครับ ซึ่งเพลงก่อนหน้านี้ทั้ง 2 เพลงนะฮะ ทั้ง Off the Record แล้วก็ Either Way คือชอบมาก แต่อาจจะชอบ Either Way มากกว่านิดนึง คือทั้งคู่เป็นเพลงที่ vibe ดีมาก เป็นสไตล์ที่ฟังง่ายฟังสบาย แล้วก็แบบค่อนข้างแหวกแนวกับ comeback ครั้งผ่านๆมานะฮะ แต่ว่าสำหรับ Baddie ในวันนี้ที่เราจะมาดูกันนะฮะ รู้สึกว่าจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งไปเลยอะทุกคน หลังจากที่ Either Way กับ Off the Record ปล่อยมาเป็นเพลงชิลๆสบายๆ มีความเป็น emotional อะไรอย่างนี้เนอะแต่ว่าสำหรับ Baddie ดูจาก teaser แล้วก็คือแหวกแนวเลยจ้ะ ดูเป็นเพลงแบบตืดๆเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงนะฮะ แต่ก่อนจะไปดูกันฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ อ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ Baddie IVE 3 2 1
Baddies. Baddies. The cat humans.
Cat Humans เสียงมันซีรีโอ้น่ารักมากเลย น้องวันยองหูกระต่ายตกลงเป็นแมวหรือเป็นกระต่าย เป็นแมว
I'm a baddie, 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 pretty little risky baddie. 뭐든 될 대로 되라지.
โอ้
Catch me if you can.
อ่า
Baddie, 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 baddie. 나는 없어 거기 이미 어 차피 못 찾을 테니 Catch me if you can.
เริ่มมาก็เป็นแบบนี้เลยเหรอ
Nothing like the regulars.
วันยองสวยมา
내 뒤에는 blue reference.
ก โอ้โห สวยอะไรขนาดนี้
더 솔직하게 말해줘.
โย่
얘는 blue reference. 더 솔직하게 말해줘.
สวยมากวันยองสวยมาก
착한 척은 지겨워. 우리 앞선 룰이 의미 없었어 굳이 유행이 돌고 돌아도 넌
มีความเป็นแบบ
없어 이미. I wanna break, I wanna kick. 뛰어놀래 시끄럽게 다채로 매려 수많은 그 중에 도 빛을 발하지.
มีความ rap heavy อ่ะเพลงเนี้ย
답답한 건 벗어 던져.
เออมีท่อนลอยๆ มีความเป็นไอซ์ท่อนเนี้ย
숙일 필요 없어.
อู้
I'm a baddie, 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 pretty little risky baddie. 뭐든 될 대로 되라지.
เฮ้ย สไตล์โคตรแหวกแนวจากไอซ์ปกติอ่ะเพลงเนี้ย
나는 없어 거기 이미 어차피 못 찾을 테니 Catch me if you
ชอบยูจินผมสั้นมาก เฮ้ย แมวมีอะไรติดที่ตูด
Catch me if you can.
นี่คือยานพาหนะของน้องๆเหรอ
And feel about my bubblegum.
โอ้
내 판 단을 믿어 난 할 말도 많아져 모자이크 없이 spit it out.
Cat House
난 지가 이
โห เพลงนี้แบบ rap heavy มากอ่ะ
Come try me.
โอ้
You're invited.
เฮ้ย ชอบเนื้อเสียงคาอือตรงนี้อ่ะ
Can
เนี่ย
me 원한다면 come
เนี่ย
me. 언젠 you're invited.
생각할 시간에 저지르는 게 my motto. I'm a baddie,
ตรงนี้เหมือนแบบ เหมือนจะเป็น anti drop นะ แต่มันก็ไม่เชิงอ่ะ มีความ chanting เยอะๆ
가뿐히 날아올 테니 catch me if you can. I'm a baddie, baddie, baddie 어디
เนี่ยเหมือนจะเป็น anti drop แต่ก็ไม่เชิงเท่าไหร่ ว้าวสวยมาก ยูจินสวยมาก
어차피 못 찾을 테니 catch me if you can.
อ๋ออีซอนน่ารัก Dance Break ก็มาจ้า เพลงนี้แบบมีความ electronic pop ด้วยปะ Rap heavy electronic pop เนี่ย สไตล์เพลงแบบไม่ค่อย IVE ที่เราคุ้นเคยกันเท่าไหร่เลยอะ
I'm a baddie, baddie, baddie 어디 그리 바삐 아니 뭐든 될 대로 되라지 catch me
แรปเด่นมาก
baddie, baddie, baddie 나는
ไม่เชิงแรปแต่เป็นแบบ chanting มากกว่า
찾을 테니 catch me if you can.
โหแต่เพป MV นี้คือ visual วอนยองคือทะลุจอมากจ้ะ ไม่คุ้นชินกับความเป็น IVE ในเวอร์ชันนี้เลยอะทุกคน chanting เยอะกว่าปกติเยอะมาก แล้วก็ electronic pop มันจะมีดนตรีที่แบบมี sound ลอยๆ ที่เป็นแบบสไตล์ IVE อะก็คือยังอยู่นะจริงๆแล้วอะในช่วงที่แบบ pre hook แต่สไตล์ก็คือโคตรต่างจากสิ่งที่เราคุ้นเคยที่ผ่านๆมาเกี่ยวกับ IVE นะฮะแล้วจะเพลงสนุกมากเลยอะแล้วคือ MV สวยมากดูภาพสวยมาก story ของความเป็นแมวเนี่ยนะ เข้ากับตัวเนื้อเพลงนี่แบบเป็น baddie เพราะว่าแมวก็มีแบบให้character ที่มีความเป็นแบบ baddie ฉันแบบไม่สนใคร มีความทำลายล้างนิดนึงในนิสัยของตัวเองอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะเออแต่ MV ภาพสวยจริงทั้ง 3 อันเลยอะ title track ที่ผ่านมา 3 อันคือแบบภาพ MV ดีมาก ก็แบบอยากตบมือให้กับทีม Art Direction ของ IVE อะเออ ดีมากดีทุกเพลง โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะทุกคนถึงจะมาช้าแต่ว่าก็ได้ดูสักทีนะฮะสำหรับ Baddie หลังจากที่อัดอั้นไว้หลายวัน ก็ดูทุกคนคิดยังไงบ้างกับ Title Track สุดท้ายนี้ของ Comeback ครั้งนี้นะฮะ ก็มาคอมเมนต์คุยกันข้างล่างได้นะฮะ วันนี้ขอบคุณที่มานั่งดูด้วยกันครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ วันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย